สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้สาวก็เอาคลิปแบบง่ายๆมาให้ชมนะคะ เป็นชีวิตประจำวันหรือชีวิตแบบต่างแดนที่แบบง่ายๆสบายๆนะคะ สาวนึกอยากย่างเตาถ่านนะคะ สาวก็ติดเตาถ่านแล้วก็ย่างไส้กรอกอีสานแล้วก็ปลาหมึกนะคะ อันนี้ก็เป็นปลาหมึกที่สาวหมักเองนะคะ ส่วนไส้กรอกอีสานก็เป็นที่น้าสาวให้มานะคะ สาวก็ย่างแบบเตาถ่านนะคะ แล้วก็หอมมากนะคะเนาะอันนี้ก็เป็นไส้กรอกอีสานนะคะ หอมมากแล้วก็เอามาทานกับพริกพริกในสวนนะคะ อร่อยมากค่ะ แบบง่ายๆสบายๆนะคะ แก้คิดถึงบ้าน ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นสนที่บริเวณบ้านนะคะ ที่ตัดออกไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเพิ่มนะคะ เพราะว่าจะต้องถอนรากเขาออกถึงจะดีที่สุดนะคะ แต่ว่าค่อนข้างยากนะคะ ถ้าขุดก็ยากแล้วก็ถ้าจ้างเขาก็แพงนะคะที่สามีตัดไว้ก่อนหน้านี้เขายังไม่ตรงนะคะ สาวก็เลยมาตัดเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็จะทำเป็นสามระดับนะคะ อันนี้สาวใช้เอ่อเลื่อยที่ใช้ตัดฟืนในป่านะคะ เขาค่อนข้างแรงแล้วก็เสียงดังนะคะ แล้วก็หนักด้วยค่ะ สาวก็พยายามที่จะตัดให้ตรงนะคะเนาะ จะได้เอากระถางต้นไม้มาวางตรงนี้ได้นะคะ มาตกแต่งปรับปรุงให้เป็นที่วางกระถางต้นไม้นะคะ แต่ว่าเขาค่อนหนักค่อนข้างหนักแล้วก็เสียงดังนะคะ สาวก็เลยเปลี่ยนมาใช้เลื่อยอันนี้ อันนี้ก็เป็นเลื่อยไฟฟ้านะคะ ก็จะเห็นว่ามีปลั๊กนะคะ มีสายไฟเนาะ ก็ตัดแต่งเพิ่มเติมนะคะ สาวจะชอบทำอะไรพวกนี้นะคะ ทุกคน เป็นอะไรไม่รู้นะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็เอ่อไม่ได้ฝึกหรือไม่ได้เก่งนะคะ ก็ทำไปตามประสานะคะ ก็ค่อนข้างอันตรายนะคะ แต่ว่าก็ค่อยๆทำไปแล้วก็ทำที่บ้านนะคะ ทำไปพักไปนะคะ เพราะว่าแดดร้อนมากค่ะเนาะ คุณสามีก็อยู่ข้างๆนะคะ ก็อ่ายืนดูนะคะ เพราะว่าสาวไม่ให้เขาทำนะคะ ถ้าเขาทำเขาก็จะใช้เลื่อยอีกอันหนึ่งมันเสียงดังแล้วก็จะเร็วนะคะ แต่ว่าเขาเป็นผู้ชายตัวใหญ่นะคะ เขาตัดมันมันมันเร็วก็จริงนะคะ แต่ว่ามันไม่ตรงถูกใจสาวนะคะ สาวก็เลยตัดเองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือใช้เลื่อยเกลี่ยๆข้างหน้าของตอไม้นะคะ เพื่อให้เขาเสมอกันนะคะ แล้วก็จะได้ตั้งกระถางต้นไม้ได้ค่ะ ก็เป็นชีวิตเมียฝรั่งคนหนึ่งนะคะ ที่แบบง่ายๆสบายๆนะคะ ไม่ได้หรูหราหรือว่าเอ่อเป็นคุณนายอยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านเฉยๆก็จะน่าเบื่อนะคะ ก็หานู่นหานี่ทำค่ะ ก็ไม่ได้ลำบากลำบนอะไรมากนะคะ ก็ทำเป็นสามระดับนะคะ ก็คือตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สามารถจะตั้งกระถาง ดอกไม้นะคะ เนาะ เพราะว่าถ้าขุดรากเขาออก ก็จะยากหน่อยนะคะ เรื่องค่อนข้างเยอะแล้วก็ จ้างเขาก็แพงก็เลยกะว่าตั้งไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ เอากระถางต้นไม้มาวางเป็น ตกแต่งสามระดับนะคะเนาะ ก็ <laughs> เมื่อยอยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นต้นไม้สดเนาะ ไม่ใช่ต้นไม้แห้งนะคะ นี่ แดดมาต้องรีบ ทำงานที่สวนนะคะ โหระพาก็ต้องตัดอีกแล้ว เยอะอีกแล้ว